ทั้งเรื่องของตั้งแต่ต้นน้ำในการส่งเสริมการเลี้ยงนะครับ และก็นวัตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ ถ่ายทอดให้กับชุมชนนะครับ แล้วมหาลัยเราเองเนี่ยมีนโยบายในการที่จะนำงานวิจัยนะครับที่เกิดขึ้นจากการวิจัยเนี่ยไปใช้การประโยชน์นะครับ ซึ่งตอนปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะขยาย เขาเรียกว่าองค์ความรู้นะครับไปยังชุมชน และไม่เท่านั้นเรายังสามารถขยายองค์ความรู้ไปยังบริษัทภาคเอกชนได้ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่านำงานวิจัยของมหาลัยเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ propolis นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ propolis ที่เราสกัดนะครับ คือ propolis นี่คือส่วนของรังของผึ้งชันโรงที่เหลือมาจากการ เก็บน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีมูลค่าเราใช้วิธีการกระบวนการสกัดออกมาได้เป็นสารสำคัญ แล้วก็นำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ในเครื่องสำอางนะครับ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับดูแลเส้นผมและหนังศีรษะคนที่มีปัญหารังแคเชื้อรานะ